ละครสั้นเรื่อง แม่ค้าปากเสีย ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
นี่เปิดร้านนะเนี่ย เลี้ยงสีจะสวยงามก่อน โดนัทนี่สวยขนาดนี้เนาะ นี่ไข่ชิ้นละ10 บาท ดูซิว่ามีคนมาหรือเปล่าเนี่ย
เอ๊ะ นั่นขายอะไรอ่ะเนี่ย โอ้โห ร้านโดนัท น่ากินจังเลย แม่ค้าครับ โดนัทชิ้นหนึ่งเท่าไหร่ครับ
โดนัทชิ้นหนึ่ง10 บาททำไมไม่มีตังค์ซื้อไง นี่มีป้ายราคาให้บอกหน้าร้านเนี่ยเห็นไหมตาบอดไง
อ้าว แม่ค้าทำไมแม่ค้าพูดจาแบบนี้นะเนี่ย
เอ๊ะเนี่ยมันเรียกแม่ค้าฉันปากเสีย ออกไปไป โอ้ทำไม
เป็นแม่ค้าต้องพูดดีๆหน่อยสิกับลูกค้าเนี่ยทำไมพูดจากับลูกค้าแบบนี้ได้ไงเนี่ย คุณแม่ค้า
ไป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 ซื้อร้านอื่นไปร้านอื่นก็มีเนี่ยทำไมไม่ซื้อร้านอื่นนะทำไมต้องมาร้านฉันทำไมต้องพูดแบบนี้กันเนี่ยลูกค้า
เออ เราไม่ซื้อละ ไปซื้อร้านอื่นดีกว่า ปากแม่ค้าเนี่ยร้ายมากเลย <sighs> ไปซื้อร้านอื่นดีกว่า
เอ๊ะ เห็นเขาขายอะไรเนี่ย ตอนนี้ไม่มีอะไรกินเลย ว่างมากไม่มีอะไรกินเลย ขายโดนัทซะด้วย คุณป้าคะ หนูเอาโดนัทหกชิ้นนะคะ โอ้โห เรียกป้าของขึ้นเลย หน้าเธอแก่กว่าหน้าฉันอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเรียกฉันป้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าเธอแก่กว่าฉันนะคุณป้าทำไมคุณป้าพูดจากับลูกค้าเนี่ย พูดให้มันดีๆหน่อยสิคุณป้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอตบสักทีได้ไหมนะฮะ อย่าเรียกว่าป้าเดี๋ยวขอตบกันได้ไหม โอ้ยมาวิ่งอะไรหน้าร้านฉันเนี่ยฮะ ไปวิ่งที่อื่นนะไป ที่วิ่งไม่มีวิ่งหรือไงฮะทำไมต้อง มาวิ่งหน้าร้านฉัน เดี๋ยวแม่ค้า วิ่งไม่ได้หรือไงหน้าร้านเนี่ยวิ่งไม่ได้หรือไง แล้วจะมาวิ่งผ่านหน้าร้านฉันได้ไงฮะ ที่อื่นก็วิ่งก็ไปวิ่งเองสิ ไปวิ่งที่อื่นดีกว่าปากแม่ค้านี่ร้ายเนาะ
เอ๊ะขายอะไรเนี่ย ไปดูสิ หิวมากๆเลย ไปดูก่อนว่าเขาขายอะไรเนี่ย ขายโดนัทเหรอเนี่ย ไปซื้อกินดีกว่า แม่ค้าจ๊ะหนู เอา โดนัท4ชิ้นนะคะ
เอาสี่ชิ้นก็เลือกเอาสิจะให้แม่ค้าเลือกทำไมเนี่ย เอาสีอะไรก็เลือกสิ ทำไมต้องให้แม่ค้าหยิบเนี่ยลูกค้าไม่หยิบหรือไง เลือกสิเอาเองสิ ถ้าลูกค้าไม่เลือกก็จะ หยิบของเสียขึ้นมา
แม่ค้าพูดดีๆไม่ได้หรือไง งั้นไม่เอาแล้วนะ ปากแม่ค้านี่โอ้ร้ายเนาะ ไปกินร้านอื่นดีกว่า เลิกเรียนแล้วไปซื้อโดนัทกินดีกว่า แม่ค้าหนูเอา โดนัทชิ้นหนึ่ง
หนูเอาชิ้นหนึ่ง หนูก็เอาสี่ชิ้นค่ะ
หนูเอา6ชิ้นนะครับป้า
หนูเอาสี่ชิ้นนะคะ ต่อแถวสิเฮ้ย ทำไมไม่ต่อเนี่ย นี่จะหมดเวลาจะถึง5 โมงเย็นละจะปิดร้านแล้วเนี่ยเหลือ2 นาทีแล้วก่อนที่จะปิดร้าน โอ้ยเหม็นขี้เต่าคนไม่อาบน้ำมา ร้านฉันเนี่ย โอ้ย คนอะไรนะไม่อาบน้ำมาร้าน ฉัน โอ้ยเหม็นขี้เต่าไม่ขายแล้วไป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  ไม่ขายแล้ว5 โมงแล้วปิดร้านก่อนไม่ต้องซื้อแล้ว โอ้ย ปิดร้านแล้วไม่ต้องมาซื้อแล้ว ปิดร้าน เฮ้ยจะบอกแล้วไง ว่าหยุดซื้อได้แล้วปิดร้านที่เข้าใจ ไหม5 โมงเย็นแล้วไปนอนดีกว่า เฮ้ยฉันบอกแล้วไงว่า ปิดร้านแล้วปิดร้านแล้วนี่ยังไม่ หยิบโดนัทมากินเนี่ยถ้าขโมยนะจะแจ้งตำรวจไปจับ พวกมันเลย บอกแล้วไงว่าปิดร้านปิดร้านไม่ต้องซื้อแล้วไม่ต้องหยิบกินแล้วเนี่ย ปิดร้านแล้วปิดร้านแล้วไม่ต้องซื้อแล้ว